คลิปนี้เราจะพาไปล่องแม่น้ำเจ้าพระยา กินอาหารญี่ปุ่นชมบรรยากาศแม่น้ำเจ้าพระยาในช่วงกลางคืนนะคะ เรือที่เราลงไปชื่อเรือ Okura Cruise เป็นเรือที่เพิ่งเปิดตัว มาไม่นานนะคะ นี่เป็นบรรยากาศด้านบนของเรือสำราญหรือว่าเป็นเรือครูซ สำหรับทานอาหารมื้อเย็นนะคะ บรรยากาศด้านบนก็จะเป็นบาร์ที่นั่งชิลๆสำหรับดื่มแล้วก็ ชมวิวของแม่น้ำเจ้าพระยาไปนะคะ เรือก็จะออกตั้งแต่ ท่าของเอเชียทีคประมาณทุ่ม 15 นาที ล่อง ขึ้นมาผ่านทางด้านของ ท่าเรือสาทรไอคอนสยามแล้วก็ มา ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศภายในห้องอาหารหรือว่าตรงที่เป็น dining area นะคะ บรรยากาศก็จะตกแต่งสวยงาม อาหารจะมีให้เลือก 2 เซตนะคะ จะเป็นแบบไคซากิ หรือจะเลือกเป็นเทปันยากิ คืนนั้นเราเลือกเป็น ไคซากิเซตนะคะ ก็จะมีอาหาร ให้รับประทานประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าวันนั้นเขาเสิร์ฟอะไรบ้าง อาหารต้องบอกเลยว่า เขาเน้น Product ที่เป็นพรีเมียม แล้วก็ เชฟจากโรงแรมโอกุระเป็นคนเตรียมอาหารนะคะ อาหารเนี่ยแต่ละจานออกมาเสิร์ฟแบบดีงามมาก ใครสายเนื้อหรือว่าคนที่ชอบ ล่องแม่น้ำเจ้าพระยาแต่ไม่อยากทานอาหารไทย เรือของโอกุระก็เป็น choice หนึ่งที่ดีมาก แล้วต้องบอกเลยว่าระหว่างที่รับประทานอาหารเนี่ย เรารู้สึกถึงความ หรูหราไม่มีอะไรที่ ทำให้รู้สึกว่า เราอยู่ในเรือซึ่งโคลงเคลงหรืออะไรต่างๆ เรือ วิ่งได้อย่าง smooth มากนะคะ อันนี้จะเป็นตรงท่าของ เรือตอนที่เราขึ้น จากเอเชียทีคนะคะ ก็เป็นบรรยากาศนำมาฝากเพื่อนๆกันค่ะสำหรับใครที่อยากจะไปล่องเรือ